ขอเชิญทุกท่านไปชมบรรยากาศการฝึกอบรมภายในศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมากันนะคะ รับรองว่าเต็มไปด้วยความรู้ และบรรยากาศที่เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ นางอรุณรัตน์ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรมปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา ให้เกียรติพบปะ และมอบนโยบายสำคัญ
ตัวตนเราต้องปรากฏนะวันนี้เนี่ยเอ๋บอกว่ามันต้องมีตัวตนเนาะคนนี้เป็นรูปแบบลักษณะของ
พร้อมด้วยนางสาวพุทธิมานเชียนพิมาย พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา และคณะผู้บริหารเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียง โครงการซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 นี้ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถในการใช้เครื่องมือดิจิทัลสมัยใหม่ ทั้งด้านการบริหารจัดการเว็บไซต์ การสร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์ และการประยุกต์ใช้ AI ศพช.นครราชสีมา ได้ให้การสนับสนุนบุคลากร เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ การอบรมในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับทักษะการประชาสัมพันธ์ สร้างความเชื่อมั่น และเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาชุมชนยุคดิจิทัล